องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาด้านการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม โดยจะส่งเสริมการจัดการศึกษา ศาสนา การอนุรักษ์ ฟื้นฟู วัฒนธรรม ประเพณี การกีฬา นันทนาการ ส่งเสริมสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งการสนับสนุนโรงเรียนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ในการจัดทำห้องเรียน Innovation learning Innovation Classroom เป็นการส่งเสริมสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบจำลองสามมิติ สามารถขยายและหมุนได้ ซึ่งเน้นให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้รูปแบบใหม่ เป็นการเพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์สำหรับการเรียนรู้ยุคใหม่ที่สามารถสืบค้นและเข้าถึงแหล่งข้อมูลชุดความรู้ต่างๆได้อย่างรวดเร็วในรูปแบบออนไลน์มีเนื้อหาสอดคล้องกับแนวทางจัดการศึกษาแบบ สเต็ม อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพ วิธีการเรียน วิธีการสอน ในการสร้างความเข้าใจให้แก่นักเรียน ซึ่งสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่หลากหลายนั้น จะส่งผลให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจใฝ่รู้มากยิ่งขึ้น โรงเรียนซับบอนวิทยาคม เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ วงเงินงบประมาณ ห้าแสน บาท เพื่อจัดซื้อสื่อการเรียนการสอน สร้างเป็นห้อง Innovation Classroom ซึ่งภายในประกอบด้วยจอภาพขนาดใหญ่แบบสัมผัส เห็นภาพได้ชัดเจน ขีดเขียนได้ ทำให้นักเรียนสนุก และยังสามารถทำให้การเรียนการสอนที่ซับซ้อน สามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นักเรียนยังสามารถค้นคว้าศึกษาความรู้ได้ด้วยตนเอง และมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน อีกทั้งสภาพแวดล้อมของห้องเรียนนั้น ยังสามารถช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนุก เป็นองค์ประกอบที่ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้น
เรามีความเชื่อมั่นว่านะครับครูได้นำสื่อนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ Innovation Learning Classroom เนี่ยนะครับมาใช้นะครับโดยมูลการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มศักยภาพ สื่อเทคโนโลยีที่ได้รับมีความทันสมัย เป็นสื่อกราฟิกนะครับที่สามารถนำประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี นักเรียนได้ใช้สื่อการเรียนการสอนค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองตามความถนัดและความสนใจ ซึ่งสื่อดังกล่าวมีเนื้อหาสาระการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระนะครับและนอกนั้นยังสามารถให้นักเรียนได้สืบค้นเพิ่มเติมนะครับได้อีกด้วยส่งผลให้เกิดการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สามารถขับเคลื่อนในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามกลุ่มสาระ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เป็นเด็กเก่งดีมีสุขนะครับและนักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองส่งผลให้ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มขึ้น นอกจากในชั่วโมงเรียนแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้แบบ anywhere anytime นะครับทุกที่ทุกเวลานักเรียนได้ใช้เวลาว่างนะครับในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองตามความถนัดและความสนใจครับ ซึ่งสมรรถนะด้านแสวงหาความรู้อย่างสร้างสรรค์ต่อยอดนะครับจากสิ่งที่เรียนรู้นะครับในบทเรียนสู่การสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับต่อยอดสู่งานอาชีพในอนาคตได้ครับขอบคุณครับ
อย่างเมื่อก่อนนะคะที่ยังไม่ได้รับเครื่อง Innovation learning ในการเรียนค่ะ หนูก็จะใช้ดูตามในหนังสือเวลาที่ครูสอนนะคะ ก็จะเปิดตามในหนังสือ รูปภาพในหนังสือบางเล่มอ่ะก็อาจจะไม่ชัดนะคะก็ทำให้การเรียนยากขึ้น เพราะว่าต้องใช้จินตนาการในการเรียนเพิ่มขึ้น แต่พอได้รับเครื่อง Innovation learning แล้วค่ะ หนูก็ได้เห็นภาพที่เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ทำให้การเรียนรู้ของหนูเนี่ยแบบเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าเครื่องตัวเนี้ยคือมันเหมาะสำหรับการเรียนรู้มากเลยค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ที่อย่างเพื่อนที่พูดเกริ่นมานะคะ ก็คือเราในเมื่อก่อนเนี่ยได้ใช้หนังสือในการเรียนรู้เห็นภาพไม่ค่อยชัด และอีกอย่างหนึ่งเครื่องตัวนี้ที่เราได้มานะคะ มันมี ความรู้ที่หลากหลายที่เราสามารถสืบค้นหาความรู้ได้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ